เตสุทานวิธินาจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมันเตจะสา ชยมังคลานิการตวานกาธมุทลังเอวกาปิเนยาติจายตุ นางชนกายมาเจสันเตนะโสมวิธินา
สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ก็เป็นวันพระซึ่งตรงกับวันแรม สิบสี่ ค่ำเดือน ห้า นะครับ เมื่อเช้าก็ไปวัดตามปกติครับ นำบุญมาฝากทุกท่านอนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับ ได้บุญไปเท่าๆกันนะครับ ท่านเจ้าวาด ท่านเจ้าอาวาสบอกว่าวันนี้เป็น วันดับเดือนห้า พรุ่งนี้ก็จะเป็นขึ้นหนึ่งค่ำเดือนหกแล้ว ขึ้นหนึ่งค่ำเดือนหก เปลี่ยนเดือนอย่างรวดเร็วมากนะครับ วันเวลาผ่านไปรวดเร็วมาก ทุกสิ่งก็ เปลี่ยนแปลงไปเกิดขึ้น ที่เขาพูดกันว่า เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเนี่ยนะ วงวงรอบนี้มันเร็วมากนะ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปต้องพูดแบบนี้นะ เมื่อก่อนอาจจะพูดว่า ชีวิตเรามาเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป แต่สมัยนี้พูดแบบนี้ไม่ทันนะ สมัยเดิมพูดว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป <laughs> ผ่านไปเร็วมากนะ ผ่านไปเร็วมากนะครับ ก็ ขำๆนะฮะ จริงๆเป็นงั้นจริงๆนะครับ เป็นงั้นจริงๆนะครับ จะขึ้นเดือนห้านะครับ ก็ มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากมายนะครับ อาทิตย์ที่แล้วก็มีหลายกิจกรรมนะครับ โน่นนะวันพระที่แล้ว ไม่ได้มาคุย เพราะว่าไปกทม ไปดูคอนเสิร์ตกีตาร์คลาสสิกกับ ระนาดเอก นี่ก็ไป สนองกิเลสตัณหา <laughs> สนองกิเลสตัณหาของตัวเองนะฮะ ด้วยความชอบ โอ้ยสนุกมาก สนุกมาก ชอบมาก เล่นกีตาร์คลาสสิก กับ กับระนาดเอก ศิลปินบอกว่านี่อาจจะเป็นครั้งแรกในโลก ครั้งแรกในโลก ที่ที่มีการทำแบบนี้นะครับ เท่าที่จำได้เขาบอกเขาไม่เห็นที่ไหนทำ ซึ่งก็ไพเราะมากนะครับ เขาเล่นกันที่เกอเท่ฮะ หอประชุมเกอเท่ก็ดีมากเลยนะ เป็นหอประชุมอะคูสติก ไม่ต้องใช้ไมค์ คุยกันแบบเครื่องดนตรีนี่เสียงออกมาจากเครื่องดนตรีจริงๆ กับเครื่องเสียงที่มันผ่านเครื่องขยายนี่มันไม่เหมือนกัน โดยเฉพาะเสียงที่เป็นเสียงจากเครื่องดนตรีอะคูสติกเนี่ย เสียงกีตาร์ จากโปร่งกีตาร์เลยเข้าหูเราเลยเนี่ย กับเสียงกีตาร์ที่มันผ่าน amplifier ผ่าน synthesizer ผ่านเครื่องขยาย มันคนละเสียง ดังนั้นการฟังดนตรีแบบ จาก เสียงจริงๆเข้ามาหูเราเนี่ยโอ้โหมันเป็นอะไรที่ หาชมยากนะครับและห้องประชุมต้องดีจริงๆก็เลยไป <laughs> แล้วก็ไม่ผิดหวังนะครับ ในที่แล้วนะครับ ก็เป็นความ เรียกว่าสนองกิเลสนะ เป็นความสุขทางชอบ <laughs> นะครับกลับมาก็มีภารกิจประชุมนะประชุม เนื่องด้วยเป็นอนุกรรมการพัฒนา ผู้พิการประจำจังหวัดนะก็อยู่ในตรงนี้มาหลายปี หลายปีแล้วแล้วก็เห็น ความ ไม่เท่าเทียม เห็นความเดือดร้อน เห็น ชีวิตที่จะต้อง ต่อสู้ดิ้นรน ของคนที่ ไม่ครบสมบูรณ์อ่ะ ก็ ก็จริงๆเป็นเรื่องที่ ไม่รู้จะ ใช้คำพูดไหน เพราะว่าเขาเขาน่าเห็นใจจริงๆนะครับแล้วก็ จริงๆแล้ว เราเล่าเรื่องเรื่องคณะอนุกรรมการพัฒนาผู้พิการนิดนึงนะครับ คณะกรรมการพัฒนา ผู้พิการเนี่ยนะครับก็โครงสร้างเนี่ยคือมาจาก กระทรวงพม.พัฒนาสังคมและมนุษย์นะครับซึ่งเขาก็จะดูแลนะผู้พิการ คนแก่อะไรพวกนี้นะครับ โครงสร้างของอนุกรรมการจะมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธาน นะครับมีหัวหน้าส่วนราชการ โหเยอะมากเกือบทั้งเกือบทั้งจังหวัดละมั้ง ยกเว้นทางตำรวจทหารตุลาการพวกนี้ไม่มีนะ ก็มีสาธารณสุขจังหวัด สถิติจังหวัดเกษตรจังหวัด ปศุสัตว์จังหวัดอะไรเงี้ยนะครับ ออยู่ในคณะกรรมการท้องถิ่นจังหวัดพวกนี้ที่มีส่วนที่จะต้องดูแลนะครับ ส่วนผมเข้าไปในฐานะของ ผู้ทรงคุณวุฒิ เขาก็เลือกไปจาก ชมรมผู้พิการเสนอชื่อเข้าไป นะครับซึ่งเราเรา เราดูแลช่วยเหลือชมรมผู้พิการมาสัก ระดับหนึ่งนะฮะเขาก็อยากจะให้เราเข้าไปช่วยในในเรื่องที่มากขึ้นนะก็เลยได้เข้าไปอยู่ในนี้เป็นเป็นหลายปีแล้วนะครับ มีการกู้เงินสำหรับ ไปดูแลคนพิการเนี่ย อนุมัติ เดือนหนึ่งก็น่าจะเป็น หลักล้านนะนะหลักล้านทุกเดือนนะครับหลายๆกิจกรรมนะ ตอนนี้ใกล้หมดก็ประมาณเงินเหลืออีกสี่ล้านเก้าต้องมาประชาสัมพันธ์ใคร ใครจะ <laughs> กู้เงิน ดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์ ห้าปีนะนะครับ แต่ว่าเราพูดถึงระบบการช่วยเหลือผู้พิการเนี่ยทางรัฐก็พยายามเนาะ มีการให้เงิน ผู้ดูแลผู้พิการ มีการให้เงิน ผู้ช่วยเหลือผู้พิการนะครับ และอีกอันหนึ่งที่ที่ผมเพิ่งถามเข้าไปนะคือครอบครัว สงเคราะห์ครอบครัวสงเคราะห์ผู้พิการ อันนี้หมายถึงผู้พิการที่ไม่มีญาติพี่น้องอยู่ตัวคนเดียวคิดดูพิการแล้วอยู่ตัวคนเดียว ไม่มีญาติพี่น้อง ต้องอาศัยคนบ้านข้างๆดูแล อย่างเงี้ยคนบ้านข้างๆเนี่ยจะเรียกว่าเป็น ครอบครัว ที่จะสงเคราะห์ผู้พิการก็มีเงินส่วนนี้ให้เดือนละ ห้าพัน บาท น่าสงสารนะครับ น่าเห็นใจน่าเห็นใจ ก็ ทำไปด้วยความเต็มใจในงานแบบนี้นะครับ ฮะก็นั่นแหละฮะก็ สังคมเรานะครับมีทั้งคนที่เพียบพร้อม เยอะเกิน กับคนที่โอ้โหมองไปทางไหนก็ขาด ปากกัดตีนถีบดิ้นรนกว่าจะได้ เงินแต่ละบาทกว่าจะได้ข้าวแต่ละมื้อ จะมีอยู่เยอะครับเจอเจอมาเยอะมากนะ ก็เป็น <laughs> เป็นเรื่องที่ ทำอยู่เป็นเรื่องที่ทำอยู่นะครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะเมื่อวานก็ไปดูงานก่อสร้างหลังบ้าน คุยกับ คนเกือบพิการนะเขาขายลอตเตอรี่โอ้โหมาปรับทุกข์เยอะแยะหมด <laughs> เราไม่รู้เป็นไรนะครับก็ มีเรื่องให้คนปรับทุกข์นะแล้วเดี๋ยว เนี่ยที่วัดไปที่วัดก็อย่างที่เล่านะฮะเขา เสนอให้เป็น <laughs> พยายามว่าแต่ก่อนว่าเดี๋ยวประชุมพรุ่งนี้สร้างโบสถ์สร้างโบสถ์ เล่าให้ฟังไปแล้วนะสร้างโบสถ์นี่บูรณะโบสถ์ไม่ใช่สร้างโบสถ์บูรณะโบสถ์เก่าหนึ่งร้อยสามสิบกว่าปี ซึ่งก็ทอดกฐินเป็นเงินต้นแรกเขาก็เลย เป็นเป็นต้นทุนก้อนแรกเขาก็เลย อยากให้ไปช่วยดูด้วยนะครับ นะก็เล่าสู่กันฟังนะในเรื่องที่ ผ่านมานะครับ พูดถึงเรื่องของความ รวดเร็วของของการผ่าน มันก็ มีคนที่จะไปคิดเรื่องนี้เยอะแยะเลยนะฮะ เมื่อวานไม่ใช่ไม่เมื่อวานเมื่อเช้าเมื่อเช้าเจ้าอาวาสบอกว่า วันนี้เป็นวัน ดับเดือนห้าพรุ่งนี้เป็นวันขึ้นเดือนหก จริงๆผมไม่ชอบร้องเพลงนะ ก็นึกเลยกลับมาบ้านก็โอ้เดือนห้ากับเดือนหกนี่เพลงเยอะนะ เดือนห้านี่ก็มีเดือนห้าหน้าแล้งลมแรงพัดช่อมะม่วงใช่ไหมเดือนห้าหน้าแล้ง พอเดือนหกนี่ก็มีทั้งน้ำค้างเดือนหกฝนเดือนหกนะ น้ำค้างเดือนหกตกแล้ว น้องเอ๋ยน้องแก้วเจ้าไม่หนาวบ้างหรือใดจริงๆน้ำค้างตกทุกเดือนนะไม่ใช่เดือนหกเดือนเดียว <laughs> มันหนาว <laughs> น้ำค้างเดือนหกตกแล้ว น้องเอ๋ยน้องแก้วเจ้าไม่หนาวบ้างหรือไร เมื่อไหร่จะหาเพื่อนมา ช่วยจับคันไถแสดงว่าเป็นชาวนานั่นแน่ ฝนเดือนหกเนี่ยฝนเดือนหก อย่างเข้าเดือนหก ฝนก็ตกพรำๆนี่ไม่ตกเลยร้อนมากนะย่างเข้าเดือนหกเนี่ยเนี่ยวันเนี้ยน่าจะเป็นวันย่างเข้าเดือนหกแหละพรุ่งนี้เป็นวันเดือนหกนะครับ แล้วก็มีเพลงอะไรที่ ตลกตลกนะที่เขาคุยกันนะ เดือนห้าผ่านไปนี่มันก็ใกล้เดือนหกนี่ก็นี่อีกเพลงหนึ่งนะ ที่เป็น อะไรที่เป็นปรัชนีนะครับ <laughs> เขาถามว่าเดือนห้าผ่านไป เดือนห้าผ่านไปคือผ่านไปแล้วนะเดือนห้า นี่มันก็ใกล้เดือนหกคำว่านี่มันก็ใกล้เดือนหกก็แสดงว่ายังไม่ถึงเดือนหกใช่ไหม เขาถามกันว่าแล้วตอนเนี้ยตอนที่พูดนี่มันเดือนอะไร เดือนห้านะก็เลยไปแล้วเดือนหกก็ยังไม่ถึงแล้วตอนนี้มันเดือนอะไร ตลกไปถามไปทำคำครูเพลงอาจจะซ่อนปรัชนีไปคิดเอาเองแล้วกัน เดือนห้าผ่านไปนี่มันก็ใกล้เดือนหก อีกไม่ช้าฝนคงจะตกก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะตกเดือนหกเมื่อไหร่ เพราะมันยังไม่ถึงไงมันใกล้เดือนหก ก็เป็นเพลงเป็นเพลงที่แบบฟังเพลินๆนะครับได้ดูดนตรีมาคิดถึงเพลง มีเพลงหลายเพลงที่เราคุยเรื่องธรรมะใช่ไหมมีเพลงหลายเพลงที่เป็นเพลงสอนชีวิตนะ เป็นเพลงเตือนสติอะไรเงี้ยเยอะเยอะอยู่นะครับ เราอยู่ในแนวของคนร้องเพลงสุนทรภรณ์เยอะเนี่ยเราก็ ร้องเพลงสุนทรภรณ์นะมีเพลงเพลงหนึ่งที่ ที่คิดว่าเป็นเพลง เตือนสติได้นะฮะ ในเรื่องของการพิจารณามรณานุสตินะครับ วันก่อนก็เลยนั่งร้องเล่นๆนะครับ คิดไปคิดมาว่าเอ้ยเดี๋ยวเอามา ให้ อยู่ในคลิปวันพระดีกว่านะครับ ฟังเพื่อ พิจารณามรณานุสติคนเราเกิดมาต้องตายทุกคนเนี่ย <laughs> นะครับครับก็เดี๋ยวทิ้งท้ายไว้ให้ ฟังเพลงนะฟังเพลง ฟังได้ก็ฟังนะครับฟังไม่ได้ก็ต้องฟังให้จบนะครับ <laughs> อุตส่าห์ร้องแล้วนะฮะครับก็ มีความสุขทุกท่านนะครับในวันพระวันนี้นะครับแล้วก็ ดูแลสุขภาพเพราะว่าอากาศเนี่ยโหดร้ายกับเราทุกวัน มากขึ้นทุกวันนะ สถิติของความร้อนเมื่อวานเมื่อวานดูเพื่อนส่งมาให้ดูนะ สี่สิบอัพหมดเลยนะครับสิบอันดับสิบอันดับของประเทศไทยเนี่ย มีที่อำเภอเมืองตาก อันดับห้ามั้ง อันดับเจ็ดอันดับแปดมีที่อำเภอสามเงา จังหวัดตากเหมือนกันนะก็จังหวัดตากติดสองอันดับโอ้โหน่าภูมิใจมาก <laughs> ร้อนจริงๆนะครับ ดูแลสุขภาพนะครับอย่าประมาทนะในเรื่องของการไป อยู่กลางแดดทำงานกลางแจ้งที่มีความร้อนนะครับอันนี้ก็ ด้วยความเป็นห่วงนะครับ ครับ ทิ้งท้ายไปด้วยการฟังเพลงนะครับอย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับแล้วก็ขอให้มีความสุขทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ความที่ต้องกลับของคน บั้นปลาย ก็คือความตายทุกรายด้วยกัน เศรษฐีก็ปานนั้น ยากจนก็เท่ากัน สุดทางดับขันด้วยกัน ทุกคน ละครของโลกวกวน เรื่อยไป บทบาทวาดไว้ฉันใด ต้องทน เกิดแก่เจ็บตายว่ายวนเหมือนไม้ใกล้ฝั่งต่างคนนับวันจะโค่นหล่นลา เกิดแล้วแคล้วตายเมื่อไร ต่างเกิดมาใช้เวรกรรม หรอกหนา เกิดแล้วไม่แคล้วล่วงลาพรหมลิขิตนั้นขั้นมาผูกดวงชะตาเพื่อนเอ๋ย รักดีรักชั่วรักตัวต่างคน ต่างมีต่างจนทุกคน ต่างเคยจดจำด้วยคำเปรียบเปรยมิควรท้อใจอยู่เลยทุกคนลงเอ่ยด้วยตาย เกิดแล้วแคล้วตายเมื่อไร ต่างเกิดมาใช้เวรกรรม หรอกหนา เกิดแล้วไม่แคล้วล่วงลาพรหมลิขิตนั้นขั้นมาผูกดวงชะตาเพื่อนเอ๋ย รักดีรักชั่วรักตัวต่างคน ต่างมีต่างจนทุกคน ต่างเคยจดจำด้วยคำเปรียบเปรยมิควรท้อใจอยู่เลยทุกคนลงเอ่ยด้วยตาย